ใช่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่อยู่ฟ้าเรียง
ต้องโหลด เฮ้ยอยู่บนหลังคาหลังนี้เลย
บนหลังคาหลังคา
หลังคา
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
อืมใช่สามตัว
อืมเขาเสียงช้ามาก เหมือนจะถึงแค่ฟ้าเรียง
ไหนเอ่ย
มันลงกลางไปแล้ว
เฮ้ยมันลงกลางมันลงกลาง
Watch มีตัว
เฮ้ยช่วยไม่ทัน
เอา
ทำไม ฉันก็ตกใจเหมือนกัน
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่บ้านพี่ตัวเดียว ใต้ตีน
หน่อยยัง
น็อกซ้ำละเดี๋ยวบ้านพี่ยังยังยังไม่น็อก มามาพี่ช่วยพร้อมยังหนึ่งสองสามมา
พอมั้ง
มันอยู่ห้องเล็ก อยู่วะ
ไม่นะ อันนี้บอท
อ่ะ
ไปไหนแล้ว
อ้าวแล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ
เออ
มันโดดต่อยอะดิ
มันย้ายไปฝั่งนู้นนะเออ ใช่ใช่มันโดดต่อยไปฝั่งนู้นก็ว่าอยู่
นี่พี่หลังขวามี หลังผม
เอาแล้วแล้วแล้ว
มาเอาหลังผมก่อน
กินน้ำกินน้ำ
เนาะ
ไปไหนแล้ววะ ไม่ขยับอีกแล้ว
มันโดดต่อยอ่ะ นี่หลังนี้ เฮ้ยอยู่บนหลังคาหลังนี้เลย
บนหลังคาหลังคา
หลังคา
ปีนได้นะหลังคานะ
รอแป๊บนึงเดี๋ยวปีนให้
อ่า
ฝั่งนี้มันปีนได้ปะวะ
เหลือตัวเดียวละ
มันลงแค่สามตัว
อ๋อโอเค แล้วตอนนี้ก็คือมันไม่มีอีเวนต์แล้วใช่ปะ
ใช่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วอยู่อยู่ฟ้าเรียง
ต้องโหลด
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ตัวเดียว
ไม่เห็นฝั่งแหลม
อะ โอ้
อ้าวบอทนี่หว่า บอทปะวะเหมือนคนเลยอะ น่าจะบอทน่าจะบอท
เออ
มีรถมาหลังอะ
ไม่ดีเหรอ ฮะ
อ่ะ
รถมาหลัง ลัมโบ
เฮ้ยมันจะมานี่เหรอ
ขับเข้าปั๊ม
อ้าว
อ๋อมันน่าจะซื้อของที่ปั๊ม
อ้าว
จอดปั๊ม
เออมันซื้อของที่ปั๊ม เฮ้ยมีมีมีอยู่มีอยู่
อยู่อยู่อยู่ในปั๊มอีกตัว สามเมตรพี่ในปั๊มอ่ะ
Hold up. Wait a minute. Something ain't right.
น็อกน็อกน็อก
หมดเลย
ย้ำ
ไม่ไม่ไม่น็อกเฉย
โอ้ยเหี้ยชน ขอหอหน่อยครับ
ๆอ๋อรูดของด้วยครับ
โหยยังรวย
อุ้ย คนหายหมดแล้ว
สุดยอดเลย ไป
เติมน้ำมันแป๊บ
ของแคมป์ดีไหมมันก็ดีแหละก็ stream ได้แต่ stream เกมคอมอะไรไม่ได้ เครื่องรับไม่ไหว ผมต้องรออะไรไงคอมระเบิด ดีนะการ์ดจอไม่พัง เฮ้ยปาล์มมีรถจี๊ปเอ้ยไอสะพาน เหมือนเหมือนไม่ใช่รถจี๊ป drop ด้วยเหมือนมันมันเอามาหลอกอ่ะ อ๋อรถจี๊ป drop หันมาทางทิศอี น่าจะข้ามมาหมดแล้วมั้งเนี่ย ยิงกันยับเลย ยิงกันที่ไหนวะเนี่ยคนหายพวบเลย
มิลลิมีปะ
อืมฮะ ไมต้าเหรอ
มิลลิอะ เออไมต้า
ไม่มี
ยิงกันยับเลยนะ
มันจะหมดแมปแล้วเนี่ย เฮ้ย shelter หลุมหลุม shelter หลุมไกลเลยอ่าเดี๋ยวมาให้นี่นี่นี่หลุมนี้ ไม่ข้างผมก็มีรถจอดว่ะแต่เป็นกล่องไปละ มันยิงอยู่กับใครวะ มันมีสองตีนะมันยิงกับใครไม่รู้
หน้าพี่หน้าพี่
ถ้ามันขึ้นไปเดี๋ยวผมยิงให้
มันลงไปแล้วอ่ะ มันอยู่มันอยู่มันอยู่ตรงทางไอ้นี่ ทางเข้า
คิดได้ไหม
ชิดได้ชิดได้ชิดชิดบนหัวมันเลย
เฮ้ย เดี๋ยวผมวิ่งลงหลุมดีกว่าวะผมว่ามันต้องวิ่งลงมาหา เรา เล่นไอคิวเราต้องไอคิวมัน
เข้าหัวแล้วเข้าหัวแล้ว
จากไกลเน็ต
มันลงไปข้างล่างสุดเลย
อ๋อมาชิดมีเน็ตลูกเดียว
เฮ้ยเฮียอ้าวสัตว์หน้ากูเฉย โอ้แม่งโดนต่อยมาไม่รู้เรื่องเลย
อะไร
โอ้โหไอหัวเครื่องไอบอทไอบอทแฟด อะไรเนี่ย โอ้โหย ฝ่าจะไอโชว์ไอคิวแม่งไอคิวกว่า
ต่างคนต่างโดดต่อยเหรอ
ไม่ผมไม่ได้โดนต่อยผมวิ่งไม่ได้ถือปืน
โอเค
สัตว์มันร่วงเลย
มันน่าจะไปออก ที่อื่นแล้วล่ะโดยทรง
อืม อืม
อืมยังอยู่นะเนี่ยรวมเราอ่ะ
เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ น่าจะอยู่สองตัวนะ ตรงนี้มีกล่องหนึ่งนะ
เก็บมาแล้ว อยู่สองตัวดักซ้ายขวาเลย
อืม
อ่าเฮ้ยขวามีรถมา จอดด้านหลังเนินเจ็บมาก
หมดปะวะ ใครสโมกอ่ะ
สโมกเองสโมกเอง ไอ้รถคันนั้นมันไปไหนเรารู้ปะ
รถที่ขับไม่แกเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันตกสองตัวมันมีกี่ตัว
มันมีสามเห็นแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไกลๆอยู่นี่ละหลุมนี้คนหนึ่ง
อ่ะ มันมีตัวตรงนี้เหรอ
ให้ระวัง เหมือนมันย้ายไปนู่นแล้วอ่ะไอชุดไอชุดเนี้ย
แป๊บนึง
ระวังนะเพื่อนมันน่าจะอยู่หลายหลุมเลย
อืมแต่ไอคิวฝ่ายมันเจอมันไอคิวฝ่ายกลับ มันโดต้อย เอ่อ นะ ที่
บักกี้ขับซ้าย ขับวนซ้ายเลย
ไม่ละ เฮ้ยเฮีย น็อกเลย เจ็บมากเลยบักกี้แม่งไม่น็อก ก็ไม่ทันสองตัว ต้องหินต้องหิน เออ ซ้ายมาตัวหนึ่ง ฮะ
อ้าว
ยิงเจ็บจัดแม่งไม่น็อก
อ๋อ ไป
อืม โห เกือบน็อก